สวัสดีครับ กลับมาเป็นคลิปที่2ครับสำหรับคืนนี้ครับ ผมกลับมายามรอบ2เพราะว่า รอบแรกมัน ถือไปอยู่นะครับผมก็เลยกลับมาเบิ่ง ครับรอบที่2นี่ครับปลาถึกเบ็ด ก็เป็นปลาดุกครับเพิ่งยามมาได้ ประมาณ10กว่าหลังแล้วเป็นปลาดุกตัวขนาดนี้ครับ กับปลาคอเป็นปลาไม้ทั้งนั้นเลยครับ ผมพา กลับมาเป็นรอบที่2นะครับ เดี๋ยวจังใดก็ ไปรุ่น หมูที่เหลือต่อไปครับมันใส่เงียไว้ซื้อครับเพราะว่ามัน ที่เป็นช่วงระยะยาวโพดกว่าสิฮอดยามมื้ออื่นเช้านะครับ ก็เลยว่า มาใส่เงียไว้ทะรุ่นกันต่อมือตอนเช้าๆครับตอนเช้า เปิดกสิมาจากตี 4ตี 5นั่นแหละครับ มาต่อกันที่หลังนี้ครับ หลังนี้เห็นติดนะครับเห็นติดนี่เป็น ตัวปลาครับตัวปลา ตัวไม่ไหม้ปลาไม่เป็นปลาคอครับนี่ ครับ นี่ครับตัวที่3ของรอบที่2นี่ครับ เป็นปลาคอ ครับ ลงไวๆครับถือว่า วันนี้ใครกลัวมือที่ใส่อยู่ ฟังทั้งปุ่นอยู่ฟังทั้งปุ่น ยังบ่ได้หลายซ้ำมื้อนี้ครับโอ้กินอย่างลึกเลย นะครับ กินแบบซี่ นี่ตายค่าแล้วครับนี่ปลาคอ กินเข้าไปเลิกโพดครับผมก็ต้องการเอาเบ็ดออกครับ ออกได้แล้ว ครับเป็นตัวที่3ของรอบที่2นี่ครับ ปลาคอ เดี๋ยวต้องใส่เงียไว้แต่รุ่นต่อมืออื่นครับ ขี่กระเดียนก็ยัง ใส่ขี่กระเดียนโคตรครับ หาขี่กระเดียนยากตัวซ้ำนี่แหละครับขี่กระเดียน อาจจะเห็นบ่ชัดแน่ครับ ผมเละผมบ่ได้ใส่ตัดเครื่องเนี่ยผมใส่ทั้งตัวเลยนะ ครับก็กดลงไป ลักษณะเนี่ยนะครับ ครับ หมองใส่กะ ปลาเขา ก็พยายามที่สิ เห็นมันเป็นแปลนกับจังซั่นกะ ปลาลากไปกับเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่บันไดก็แม่นเฮาเฮ็ดแปลนบันไดก็ยังเกี่ยวอยู่ เกี่ยวไปมันก็เฮ็ดให้ ปลาหลุดง่ายหรือว่าปลามันเกี่ยวหญ้ามันขาดนะครับ ครับ อย่างต่อครับ ได้แล้ว3ตัวสำหรับรอบ2ครับนี่ก็เป็น ตะเกียนเก่าครับน้ำยังไหล ทางอยู่ เสียงมอไซค์ดังเป็นแป้นอยู่บนทั้งตลาดครับ ครับคือบรรยากาศ การยามเบ็ดยามคืนนะครับทางเกียนเก่า ทางนี้ ยังบ่หล่อนครับครับ แม่น้ำไหลออกมาหล่นมาจาก ไหนาครับ นี่ก็ บ่หล่อนแต่ว่าบ่หล่อนผมก็ สิใส่เงียตื่มอยู่ครับเพราะว่ามัน หน่อยมันเหลือหน่อยครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปอีกจักหน่อยครับเงียกับบ่หลาย แต่ว่าก็ดีกว่าบ่ได้ใส่ครับ เพราะว่าก็เอาไว้ใส่ รุ่นมื้อเช้า เพราะว่าปลาใหญ่มักสิกินตอนดึกนะครับ ปลาใหญ่มักสิกินตอนดึกนะครับใส่เรียบร้อยแล้วไปกันต่อ นี่ก็บ่หล่อนครับ หลังนี้ก็บ่หล่อนครับผม ตามมาฟังทางนี้อ๋อ ทางนี้ได้รุ่นอีกแล้วครับ ครับ เป็นปลาคอครับต้อง บทเรียนนี้ครับต้องระวังสันเป็นรูดอีก ขอโทษหลายๆครับ ยุงบินต่ำ กินเลิกครับปลาคอ พูดนะครับ กินเข้าไปเลิกจนบ่เห็นดวงเบ็ดเลย บทยากแน่ครับ นี่ครับ ครับได้ <coughs> ปลาคอ เป็น <coughs> ตัวที่สี่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> รอบสอง <coughs> ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับ หลัง นี่เป็นจังใด หลังนี้มันจะบ่หล่อนครับ หลังนั้นก็บ่หล่อนครับเดี๋ยวครับ ต้องกลับขึ้นไปเขาเส้นพุ่น ครับ คอยติดตามกันต่อไปครับ ครับยางมาเบิ่ง รอหลังที่ หลังที่ปลาย ลูกรัสเซียกินไปช่วง รอบแรกครับ มารอบนี้ก็ ติดอยู่แต่ว่าเป็น ปลาข้อน้อยครับติดปลาข้อน้อย เหมือนจะเป็นคลิป เหมือนจากนี่ครับ เหมือนจะซ่อนแบบคลิปก่อนหน้านี้ครับหลังนี้ก็ติดปลาเข็งด้วยกันแต่ว่าคลิป ไอ้รอบแรกได้ปลาขาว เนี่ยครับสองหลังคือกันเลย ปลาเข็งกับปลาคอหน่อยครับ ครับ ปลาเข็งนี่แต่แม่พวมสีงามๆครับนี่ครับ บรรยากาศก็ร่มว่อยๆเนี่ยครับช่วงนี้ นี่ปลาคอน้อยครับแต่ว่าก็ ถือเปียกกะเสียวหมด <laughs> ครับก็ต้องปลดออกหมดนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ดีเหมือนครับ ครับยังไงก็ขออนุญาตใส่เงียกันครับผม นะครับใส่เงียเรียบร้อยแล้วครับหลังที่ ถือปลาข้อน้อยเมื่อกี้แล้วก็หลังที่ถือปลาดุกรัสเซียรอบแรกครับ หลังนี้ก็ ปลา ซึ่งรอบแรกรอบที่สองเลยทั้งสองรอบเลยครับไป กันต่อไปครับ ผมลืมหลังนี้ ลืมหลังทางนี้เดี๋ยวก่อน ไปหลังนี้อยู่หลังหนึ่ง เหมือนจะน้ำสะเทือนออก เงียหล่อนครับเงียหล่อน ปลาออกครับ ใส่เงียกัน ใส่ไว้ครับใส่ไว้รุ่นมื้อเช้า มื้อเช้าสิออกมา แต่เช้าแน่ครับ สั้นกะ คันปลาติดแล้วมันสิหลุดนะครับมันระยะเวลามันโดนกันเกินไป นะครับ ใส่เงีย เรียบร้อยแล้วครับ ไปกันต่อไปครับเหลืออีกบุกี้หลังเหลืออีก 3-4 หลังเองครับ ยางน้ำขากกันแท้นะครับ <laughs> ต้องระวังเนี่ยรอบแรกตกไปแล้ว เห็น หลังตัวหนาเหมือนน้ำติ่งๆจักหน่อยครับ ปลาคอครับ ปลาคอหน่อยติดอีกแล้วหลังนี้ครับ ครับผม ถือว่าปลากินเบ็ดดีครับวันนี้ ครับผม ขออนุญาตใส่เฮียกันครับปลดปลากันเด้อ ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับยามรอบที่2ครับก็ถือว่า พอได้อยู่ครับมื้อนี้ปลากินเบ็ดเขาท่าเติบอยู่ ผมมาไล่ใส่เงียไว้นะครับเพราะว่า ไปทะรุ่นตอนกู้เบ็ดย้ำเศร้าครับเศร้ามืด ครับวิถี อีสานการยามเบ็ดนะครับ เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝาก สำหรับลูกอีสานผู้อยู่ห่างบ้านครับผู้อยู่ ไกลบ้าน ย้อนรำลึกถึง ตอนเป็นเด็กน้อยครับหาใส่เบ็ดใส่ เบ็ดปลาใส่เบ็ดกบไปอย่างสั่นครับ ก็เป็นการ รื้อฟื้นความทรงจำกับ ภาพวิถีเก่าเฮา ครับทุกมือนี่มันก็สวยไปหนานะครับ สวยไปหนาเพราะว่า ทั้งสารเคมีทั้งหยังกะ หลายแน่ ปูปลา อยู่ในน้าในหยังกะ เริ่มบ่ค่อยมีกันนะครับแต่ปีนี้ผมได้ มีโอกาสมาอยู่บ้านแล้วก็มีโอกาสฝน มาฝ่า อำนวยครับแล้วก็น้ำมันหลากมากก็เลยมีโอกาสได้ใส่เบ็ดปลาบ่ได้ใส่แบบซีโดนแล้วครับ ผมก็เลยเป็นการ มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศมาให้เบิ่งกัน ครับ เดี๋ยวจะน้อยก็จะได้เห็นการ ใส่แงบกบครับใส่แงบกบ ว่าใส่เบ็ดกบบางหันลองใส่เบิ่งแล้วมัน กบมันตัวน้อยครับโคตรครับกบบ่ทันใหญ่ หากลับมา โอ้เห็นน้ำติ่งดีใจหมดว่าเป็นปลาตัวใหญ่ครับเป็นปลาคอครับปลาคอน้อย ก็ถือว่า นี่ครับย่างกลับมากะถือว่าปลากินเบ็ดเร็วอยู่ครับซึ่งสันถ้าเว้นระยะ โดนๆแล้วรับรองว่าหลุดแท้ครับแบบ หลังนี้ที่หลังที่ปลาดุกหลุดนะครับ เนี่ยมันไปติดหญ้าแล้วมันสิเกิดปัญหาใช่ครับ เราต้อง <coughs> ครับ นี่ครับ มันต้อง นี่เนี่ยซึ่งสั้นกะ สิหลุดถิ่มคือจัง ปลาดุกรอบแรกครับ นี่ปลาคอน้อยนะครับก็ ซุ่มเสี่ยงเกือบการหลุดแล้วครับนี่ก็ได้ นะครับ ครับก็ขอใส่เงียกันครับผม ครับปลดปลาดุกปลดปลาคอเมื่อกี้นี่ใส่เงียไว้เรียบร้อยแล้วครับย่าง ถัดกันมาหลังหนึ่งงานเขาแล้วครับ ใส่เบ็ด ดวงเบ็ดขาดครับเรียบร้อยจักมียังกัด พักไว้แล้วครับตัวนี้ เสียเบ็ดไปดวงหนึงแล้วครับเดี๋ยว ไปว่ากันครับครั้งนี้พาโอกาสไป รุ่นย้ำเศร้าครับ หลังนี้กับพอท่านหล่อนครับนี่เป็นการย่าง ยามกลับครับกลับหารถแต่ว่ากะ ยังมีได้รุ่นอยู่เพราะว่าปลามันกินเบ็ดเร็วอยู่ครับช่วงนี้ ครับจังใดก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามครับผม ก็เป็นช่อง น้อยช่องใหม่ครับการนี่ก็ยังบ่ทันได้ มีคนติดตามหลังหลายปานใดก็จังใดก็ขอบคุณ การแชร์การติดตามน้ำเบิ้งครับผมก็แชร์ไป นี่ซอย กดไลค์กดแชร์ให้ในได้ครับผม เราก็ยังเปลี่ยนบรรยากาศกัน ยามเบ็ดกลับอยู่ครับ หลังนี้ พ่อหลังนี้ติดปลาเข็งครับ ตัวปลาเข็ง ปลาเข็ง กำลังพวมสีงามครับพวมตัวงาม ก็ยังคงได้รุ่นอยู่ครับ ปลายังก็ดีเหมือนนะผมว่า ครับ ใส่อยู่ตอนนี้ก็ เป็นถนนเส้นบายพาสครับเรียงเมืองพุทไธสง ครับ น้ำสีมาโซนนี่แหละครับน้ำหลากมาโซนนี่ไหล ตรงนี้พายุกับ เขามาหลายลูกเติบอยู่ครับ ข่าวว่ายังบ่ทันได้เหมือนอยู่ยังสิเข้ามาอีกอยู่ ยังไงได้ก็ต้อง รอรุ่นกันอยู่ครับ แต่ว่าน้ำรู้สึกว่าพอแล้วครับน้ำในนาน่ะ เป็นได้เป่งออกแล้วครับ ในบรรยากาศหลังนี้เป็นยังไงเนาะสายเบ็ดคือไปอยู่จังสัน อ๋อ ถึกสาบไปครับ ถึกสาบเงีย เนี่ยครับก็ ที่เปลี่ยนเงียให้อยู่ เพราะว่า ถ้าจะรุ่นย้ำเศร้า นะครับ ใส่เปลี่ยนเงียเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีกสองหลัง อันนี้ก็เหมือนจะ ดึงไปอยู่แต่ว่าบ่ทันหล่อนครับ ทางนี้ บ่หล่อนครับ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ ยังครับถือว่าหมดแล้วครับวันนี้ย้ำกลับถือว่าหมดแล้ว จังไดรอบสองนี่ยังถือว่า โอเคอยู่ครับ ไปรวมกับรอบแรกก็ถือว่ามื้อนี้สุดยอดครับมื้อนี้ จังไดก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นคลิป วิทยาศาสตร์การหาอยู่หากินของเราครับสำหรับลูกอีสานก็ คงสิเข้าใจความรู้สึกดีนะครับผู้ใดที่เคยผ่านจุดๆนี้มา เอาก็หาอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป ครับก็เป็น คลิปอีสานคลิปบ้านๆของเราครับ ชีวิตเราเกิดมาบ่ได้พร้อมทุกคนครับบ่ได้พร้อมเสมอ ว่าสิยากดีมีจนครับจังใดก็ดิ้นรนหาสู่เพื่อปากเพื่อท้อง ก็เป็นการ ดำรงชีพ ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ควรนะครับ ก็ หากินในทางสุจริตแล้วก็ เมื่อมีก็เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แบ่งปัน คนรอบข้างนะจะเฮ็ดให้โลกเฮาน่าอยู่ขึ้น จะ เป็นการนำเสนอในอีกแง่มุมหนึ่งในแง่ ของชีวิตครับนี่เป็นอย่างน้อนี่บักหอยครับ ครับผม ทางเกียน ปลากะเห็นอยู่ครับปลาซิวน้อย ซิวน้อยลอยตามน้ำครับผม น้ำมาหลาย ทางเกียนเก่า ครับจังใดได้กะ ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ผมกะ คงสิจบลงไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า หรือว่า จังใดก็ค่อยพบพ้อกันใหม่ครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม